ลำโพงบลูทูธตัวใหม่ชั้นเรือธงจากค่าย Marshall กับเจ้า Bromley เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ดีไซน์ออกแนววินเทจนะครับ คงความเป็น Marshall ไว้โลโก้ และลูกบิดสีทองแบบนี้ ดูแข็งแรงมากท่านผู้ชม ด้านข้างหูเป็นไงอย่างกับ rack case มีล้อเลื่อน มีหูลากมาให้ด้วย เห็นหน้าตาแบบว่าคลาสสิกใช่ไหม เขามีฟีเจอร์ทีเด็ด True Stereophonic สามหกศูนย์ Sound คือพูดง่ายๆ เสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เพราะว่าเขามีลำโพงด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนก็ยังมี ด้วยความที่เป็นลำโพงบลูทูธใช่ไหมฮะ ต้องมีlighting มาเติมสีสันซะหน่อย นี่กับระบบไฟเวทีโมเฟ่นะฮะ แล้วก็ยังปรับเลือกได้อีกหลายแบบเลยทีเดียว และขอบอกเลยว่าลำโพงบลูทูธใหญ่ขนาดนี้เขาใช้แบตเตอรี่นะจ๊ะ ชาร์จ สามจุดห้า ชั่วโมง ใช้ได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมง